ใกล้กันได้
ถ้าอยู่บ้านยา
ย้ำนะฮะใส่นะ
ไม่ตาเหรอ ใช่ใช่
เล่นกันนักเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นเอาก็ปีแล้วเอาไป โอ้นี่เล่นเลยอะ เหม็นแน่เลย
กันเลยนะนี่มันไม่ดีแล้วเหรอ ปะเตียวเตียว ชูชู
โอ้ยโอ้ยเจ็บหน้าเลย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมาโดนมาโดนเออมาโดนมาโดน จริงจังมาก จริงจังมาก โอ้ย
ในเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดบกลกน้อย
น้ำเหลืองเวียนน้ำเหลือง
ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบโมงครึ่ง เชิญร่วมพิธีทำบุญ
เล่นมวยขอให้ผมถูกหวยพวกนี้ เออโหเสร็จแล้วอย่างน่ะ อย่างน้ำ เอาไว้นะเอาไว้นะ ไปค้างขึ้นไป ข้างหลังไปมา โอ้ย ยอมละ ยอมแล้ว ทำไมเธอมาทำไม มาสีหน้าลูกสีหน้าสีตรงนี้สีนี้ เอามาเติมมาเติมใหม่เติมใหม่มาเติมให้น้องหน่อย เติมให้น้องหน่อย อ่าไปน้องน้องประจำฐานประจำฐานเร็ว ไอ้ป่าไอ้ป่ามาละไอ้ป่ามามา เอาเว้น เอาเว้น เฮ้ยแบนเฮ้ยน้ำหมดน้ำหมด ใครจะชิมหน้าเลยแกมาทำไม โอ้ยบอสตัวบอส อันนี้ตัวบอส อันนี้ตัวบอส โอ้ยเป็นหมด สงกาเพหน่อยน้องเย็นสบาย
เอาไปอิงนั่งไง
มันน่าเชื่อพี่เมย์ครับ มันน่าเชื่อพี่เมย์ครับแล้วพ่วงเป็นเนาะ
ไม่ก็เอกมันเก๋สิ
แล้วเราจะไปเต้น
เนี่ย ที่ไหนก็ตั้งเตาไหนก็มี
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันหายไปแล้วหรือยังนะคะ
ไปจ้ะ
เอาขอนะคะ พี่เอกนั่งเข้าไปหามันนั่นอ่ะ
ไปแล้วรักษามาวัน เอาไปเลย
อ้าว
ยังดัง
เย้
เอาไปกินกันเลย เคเคมาเอา
ที่จะทำบุญ ต่อทุนตามน้องฝากนะ พี่จะลา ก่อนนะ น้องจ๋า
ไม่นักมวยอ่ะ
เหมือนดังนกแอ่นน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ ดวงน้อง ขอจองตัวเจ้า
กันมาวินไม่แน่ว่ามาได้
วิน มาวิน
ครับ
ยกยกยกเอายกยกยก
ขอให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีสุขแล้วขาดปลอดภัยจากอันตรายดีและมีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัยทุกมาก้าขึ้นเจริญ เมืองเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยอะไรอย่างก็
พูดดิ
ทำเหมือนทำเหมือนไอ้ฟ้าเมื่อกี้
อวยพรอวยพรอวยพรเฮ้ยมาใจ
สุขภาพแข็งแรงเออ
อ่า
ได้ได้ป่วยสมองโล่งปลอดโปร่ง
คือมอนโตยมอนโตยลูกมอนโตย
เก่งๆครับวิชาเนอป่วยสมองโล่งปลอดโปร่ง
เออมันนะมันเป้าหมายมาแล้วนี่ขนาดนี้เป้าหมายมาเรียบร้อยเลย
ไป
นั่นน่ะ มันเจ็บเข่าอันน่ะนั่งเงี้ย โอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่หาของความสามัคคีให้ไหลหลากผ่านมาเพื่อลูกตัวลูกโอเพื่อเย็นน้ำฟ้าน้ำฝนเพื่อตัวทุก
ที่เบนมันไปไปได้ที่จบขึ้นมันจะ
มาเตภวานวันตรายโยสุเขติอายุโกภาวะอภิวาจนาเสรีสเนจัง
โอ้นี่จัง
พุทธังวัฏาติอายุวันโนสุขังภา
มาประคำสาธุ
พวกเนนมาตัว
พวกเงินมาด้วยเหรอ โอ้นี่มันเหลือยูทูบเบอร์กันไหมเนี่ย
ได้มา อันนี้มันจะประกวดแล้วนี่เครื่องแดงนี่
มากันต่อนะครับบ้านยายศรีนะครับผม
อ่าผมแล้ว
มากันต่อ มาพิดงานเห็นไหม
เอามาเลยบอกเลยลูกผู้ใหญ่บ้านเรา
ดูวิ
อันนี้ก็เป็นวันดีลูกหลานของแม่ทุกผู้ทุกคนก็มาดังหัวแม่ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะลูกเนอะสาธุ
ติโยวิวันตันตุตาภาโลโควินาสันตุมาเตภวานวะใช่ไหมละ ลายโยสุขีติอายุโกภาวะภิวาจนาเสริสาเนจังพุทธังสนายิโนจัตตาโลธรรมาวันทติอายุวันโนสุขังภะลัง
เย้
อ้าวขอให้แม่ศรี ให้ลูกหลานทั้งหลายได้เคยร่วมเกินด้วยการบันดาลใจด้วยการกระทำที่ดีงาม
แข็งแรง
เจ้าลูกเจ้า
แข็งแรงไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย มีพลังทำงานเยอะ
ๆ
รอน้องโตคนเยอะกว่านี้อีก
แม่จะไปตามน้องใช่ไหมเนี่ย สุขภาพแข็งแรงมีลูกค้าเข้าร้าน
โอ้โหอ่าแม่ศรีขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปแห่งมนเมินนะครั
ครับลูกครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว
โอ้
เขาว่าไปหมดแล้วแหละเพื่อหมูอยู่เพื่อ เขาอู้ไปหมด
รู้แล้วอ่ะ
ผ่านไอ้กูแล้วอ่ะ
ขอให้กินเบียร์เยอะๆ